สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับแจ๊ดในรายการเมืองไทยร้อยแปดถ้าพูดถึงความหวานหอมเหนียวนุ่มชุ่มชื่นใจคงจะหนีไม่พ้นเฉาก๊วยเมนูของหวานที่ใครหลายคนคงเคยลิ้มลองจะหวานเย็นชุ่มชื่นใจยังไงพักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันค่ะ
อร่อยทั่วไทยปลอดภัยกับอย.วันนี้เจนนี่จะพาคุณผู้ชมมาตามหาเมนูของหวานสีดำๆค่ะ ที่ใครหลาย ๆ คนนะคะบอกว่าติดอกติดใจกันมานักหนาในเรื่องของความหวานเอ่ยหอมเอ่ยเหนียวนุ่มหอมอร่อยนะคะที่เคี่ยวมาจากหญ้าที่เขาเรียกกันว่าเฉาก๊วยนั่นเองค่ะอ๋อพี่คะหยุดก่อนค่ะ อันนี้นี่เขาเรียกว่าหญ้าเฉาก๊วยหรือเปล่าคะ ดำๆแบบนี้เลยเหรอคะพี่หญ้าดำๆแบบนี้เนี่ยจะมาเป็นเฉาก๊วยน่ารับประทานได้ยังไงเดี๋ยวคุณผู้ชมตามเจนนี่เข้าไปดูด้านในเลยค่ะ ตามมาเลย คุณผู้ชมคะตอนนี้เจนนี่ก็ได้อยู่กับคุณเสริมวุฒิสุวรรณโรจน์ประธานกรรมการบริษัทเฉาก๊วยชากังราวแล้วค่ะเจนนี่อยากจะทราบว่าต้นหญ้าเฉาก๊วยที่เห็นนะคะมาจากที่ไหนล่ะคะ
ครับ เพราะที่เรานำเข้ามีสามประเทศด้วยกันนะครับที่ประเทศไทยเราไม่มีที่เรานำเข้าก็จะมีจีนมีเวียดนามแล้วก็อินโดนีเซียนะครับ
กว่าจะมาเป็นเฉาก๊วยคิดไม่ออกจริงๆค่ะว่าจะมันมีหน้าตาน่ารับประทานได้ยังไง
อย่างนั้นที่ผมพาคุณเจนนี่ไปชมวิธีขั้นตอนการทำ
เดี๋ยวคุณผู้ชมตามพี่เสริมวุฒิไปเลยค่ะ
ผมครับครับเชิญ ครับ การทำเฉาก๊วยเนี่ยหนึ่งเราต้องคำนึงถึงเรื่องความสะอาด
ค่ะ
เราต้องนำต้นเฉาก๊วยทั้งหมดเนี่ยเอามาล้างเอามาล้างแล้วก็ผ่านการต้มนะครับพอต้มได้ยางของเขาแล้วเนี่ยได้ยางแล้วก็เอายางมากวนอีกทีหนึ่ง
อ
พอกวนืเสร็จสับเรียบร้อยก็จะมีมาเปิดเอายางเฉาก๊วยในใส่ถาดใส่ถาดเพื่อให้เฉาก๊วยเนี่ยเย็นแล้วก็จับตัวเราถึงจะเอาไปตัดเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าแล้วก็ใส่ถุงบรรจุแล้วก็ถึงออกส่งถึงผู้บริโภคครับ
ม อ๋อ ค่ะ อ๋อ และตอนนี้นะคะเจนนี่ก็ได้อยู่กับผู้ที่จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับการได้รับมาตรฐาน Primary GMP ได้ดีที่สุดแล้วล่ะค่ะนั่นก็คือเภสัชกรสิริชัยลิ้มเลิศเจริญวณิชค่ะเภสัชกรชำนาญการพิเศษสาธารณสุขจังหวัดกำแพงเพชรกว่าที่โรงงานเฉาก๊วยชากังราวของพี่เสริมสุขเนี่ยจะได้รับมาตรฐาน Primary จะต้องผ่านกระบวนการอะไรมาบ้าง
เราจะตรวจทั้งหกหัวข้อเลยนะครับไม่ว่าเรื่องของสถานที่เรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือเรื่องของการ ขบวนการผลิตนะครับการคัดเลือกวัตถุดิบเรื่องของระบบสุขาภิบาลเรื่องของการทำความสะอาดแล้วก็บุคลากรด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะครับเราต้องตรวจทั้งหกอย่างเลยนะครับถ้าตรงไหนบกพร่องเราก็จะยังให้มีการแก้ไขปรับปรุงเพื่อให้ได้มาตรฐานตาม
ค่ะ อื
Primary GMP
ม ได้รับมาตรฐาน Primary GMP มาแล้วเนี่ยมีประโยชน์หรือว่าข้อดีอะไรยังไงบ้างคะ
โอ้ อย่างที่ประชาชนเนี่ยมีความ ไว้วางใจในเครื่องหมายของอย.นะครับเพราะฉะนั้นทำให้ประชาชนบริโภคอาหารด้วยความปลอดภัย
ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมเป็นผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์ตัวอื่น อยากจะได้รับมาตรฐาน Primary GMP บ้าง จะต้องทำยังไงบ้างคะ
ท่านอยู่ที่จังหวัดไหนท่านก็ไปที่สำนักงานสาธารณสุขของจังหวัดนั้นเลย
อืมค่ะ
นะครับแต่ถ้าในกทมก็ไปติดต่อที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาที่กระทรวงสาธารณสุข
ค่ะ และสำหรับวันนี้เนี่ยเจนนี่ก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านนะคะที่มาให้ข้อมูลความอร่อยที่ได้รับมาตรฐาน Primary GMP อย่างเฉาก๊วยชากังราวด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับครั้งหน้าเจนนี่จะพาคุณผู้ชมไปอร่อยกันที่ไหนห้ามพลาดค่ะ อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา กลับมาพบกับรายการเมืองไทยร้อยแปดได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดียวกันนี้ สวัสดีค่ะ